ก็คือเหมือนเราภูมิตกพักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็อยู่ดีๆก็หน้าชาไปซีกหนึ่งคือขยับไม่ได้
ค่ะ
นอนหลับไปตื่นขึ้นมากินน้ำก็คือ
ค่ะ มันรั่ว
ไหลใช่ <laughs> บังคับไม่ได้แล้วข้างนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ
เหมือนคนพิการไปเลยค่ะกินข้าวเราต้องแบบยัดเข้าไปบังที่เราปกติอะค่ะเครียดกังวลกลัวหน้าจะไม่กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
100%
การหลับตาก็ไม่สนิทเหมือนกัน
ใช่หลับตาไม่สนิทพอหลับตาไปแล้วก็เอามือปิดเงี้ยค่ะ หนูทานไปประมาณ7วันนะคะก็หลับสบายขึ้นแล้วก็หน้าคือมันไม่ค่อยชาแล้วมันดีมันไม่ปวดอะค่ะ
ระยะเวลาที่จะหายเองเนี่ยคุณหมอบอกไหมคะว่า
1 ปีค่ะตอนนี้ทานไป3ค่ะคือหายแล้ว7 เดือนเอง
สวัสดี